คุณเคยได้ยินคำว่า ฟ้าหลังฝนกันบ่อยๆ ใช่ไหมล่ะครับ เวลาทีมรักของเรากลับมาคว้าแชมป์หรือฟอร์มกำลังร้อนแรงเนี่ย ใครๆก็ชอบพูดคำนี้กัน แต่เอาเข้าจริงๆนะ ผมอยากจะถามหน่อยนะครับว่า มีใครจำบรรยากาศตอนที่ฝนมันตกหนักที่สุดได้บ้างไหม ไอ้วันที่ฟ้ามันมืดตึ๊ดตือจนเรามองแทบไม่เห็นทาง จนเกือบจะไม่มีสโมสรที่ชื่อลิเวอร์พูลให้เราได้เชียร์กันในวันนี้เนี่ย ความรู้สึกตอนนั้นมันแย่ขนาดไหนจำกันได้ไหมครับ ลองหลับตาลงดูนะครับ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย แล้วลองจินตนาการภาพตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกดูเล่น ๆ นะครับ ภาพที่ลิเวอร์พูลทีมที่เราภูมิใจนักหนาเนี่ยไม่ได้กำลังลุ้นแชมป์ไม่ได้ลุ้นพื้นที่ top four แต่ชื่อของลิเวอร์พูลมันดันร่วงลงไปกองอยู่ที่อันดับ 18 โซนตกชั้นเต็มตัว ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ โซนตกชั้นจริง ๆ นี่ไม่ใช่ฝันร้ายนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในยุคของเรานี่แหละครับ ยุคที่แฟนบอลรุ่นใหม่หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออก หรือแฟนบอลรุ่นเก่าบางคนอาจจะอยากลบมันออกจากความทรงจำไปแล้วก็ได้ แต่ผมจะบอกว่าห้ามลืมเด็ดขาดเลยละครับ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจความเจ็บปวดในวันนั้น เราอาจจะไม่อินกับรสชาติความสำเร็จในวันนี้ได้เต็มที่ก็ได้นะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะชวนเพื่อนๆ นั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปเปิดแผลสดกันหน่อยครับ กลับไปในยุคที่เขาเรียกกันว่ายุคมืด หรือ Dark Age ของลิเวอร์พูลติงติงจังๆ ช่วงปี 2010 ถึง 2012 ช่วงเวลาที่เด็กหงส์อย่างเราเราต้องเดินก้มหน้าไม่อยากสบตาใคร และคำว่าล้มละลายเนี่ยมันน่ากลัวกว่าคำว่าแพ้เละซะอีกนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลย เรื่องมันเริ่มต้นหลังจากยุคของราฟาเบนิเตสจบลงครับ ตอนนั้นเราได้กุนซือใหม่ที่ชื่อรอยฮอดจ์สันเข้ามาในปี 2010 คือตอนนั้นเนี่ยใครๆก็คิดในแง่ดีนะว่าเอานะปู่แกประสบการณ์เยอะน่าจะเข้ามาช่วยประคองทีมได้แหละ แต่ที่ไหนได้ครับท่านผู้ชม นั่นมันคือจุดเริ่มต้นของหายนะทางลูกหนังชัดๆเลยครับ คือเราต้องเข้าใจบริบทกันก่อนนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือเครื่องจักรสีแดงที่เล่นเกมบุกดุดัน เหมือนเป็น DNA ของเรามาตลอดใช่ไหมครับ แต่บอลของปู่รอยในตอนนั้นคืออะไรครับ มันคือบอลสไตล์โบราณขนานแท้เลยครับ รับลึก โยนยาว อุดแล้วรอโดน แฟนบอลที่นั่งดูในสนามแอนฟิลด์ตอนนั้นเนี่ย คือนั่งมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยครับ แบบว่า เฮ้ย นี่เรากำลังดูลิเวอร์พูลหรือสต็อกซิตี้เล่นกันแน่วะเนี่ย คือมันไม่มีทรงเลยจริงๆนะครับ แล้วผลงานในสนามช่วง 6 เดือนนั้นนะ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่แย่ครับ แต่มันเข้าขั้นอัปยศเลยแหละครับ เราแพ้คาบ้านให้กับแบล็กพูลแพ้วูฟแฮมตัน แต่ไอ้ที่เจ็บแสบที่สุดจนกลายเป็นแผลเป็นในใจแฟนบอลอย่างเราๆเนี่ย คือเกมลีกคัพครับ วันที่เราเปิดบ้านต้อนรับนอร์ทแฮมตันทาวน์ทีมจากลีกทูย้ำนะครับว่าลีกทูคุณลองคิดดูสิครับ ทีมระดับดิวิชั่น 4 บุกมาเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบคาแอนฟิลด์หน้าตาเฉยวันนั้นจำได้แม่นเลยครับ ฝนตกหนัก บรรยากาศในสนามมันหดหู่เหมือนงานศพเลยครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคิดว่าแค่นั้นก็แย่พอแล้วมั้งยังครับยังไม่จบ ลองมาฟังบทสัมภาษณ์ของปู่รอยแกหลังจบเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่เราแพ้เอเวอร์ตันแบบหมดรูป 0-2 ดูสิครับ แกให้สัมภาษณ์หน้าตาเฉยเลยว่า ฟอร์มการเล่นวันนี้ ดีที่สุดเท่าที่เราจะเล่นได้แล้ว โอ้โห ประโยคนั้นแหละครับ ที่เหมือนเอาน้ำมันมาราดลงบนกองไฟชัดๆเลยครับ มันคือการตบหน้าแฟนบอลฉาดใหญ่เลยครับ มันเหมือนกายกำลังบอกว่ามาตรฐานของทีมนี้มันมีปัญญาเล่นได้แค่นี้แหละ ซึ่งบอกตรงๆนะ ว่าแฟนบอลอย่างเรารับไม่ได้เด็ดขาดเลยล่ะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ เรื่องในสนามที่ว่าเน่าเฟะแล้ว เรื่องนอกสนามเนี่ยเน่าหนอนยิ่งกว่าอีกนะครับ เพราะเบื้องหลังฉากหน้าสโมสรลิเวอร์พูลของเราเนี่ยกำลังป่วยหนักระยะสุดท้ายเลยครับ เจ้าของทีมในตอนนั้นทอมฮิกส์กับจอชยูเลตสองคนนี้กู้เงินมาซื้อสโมสร แล้วก็ผลักภาระหนี้ทั้งหมดมาให้ทีมแบกรับไว้ ดอกเบี้ยบานเบ้อจนสโมสรไม่มีเงินหมุนเวียนครับ สถานการณ์ตอนนั้นคือวิกฤตของจริงเลยนะครับ ถึงขั้นที่มีข่าวหลุดออกมาว่า ถ้าขายทีมไม่ได้ภายในเส้นตายที่กำหนด สโมสรอาจจะถูกธนาคาร RBS ยึดทรัพย์ หรือร้ายแรงกว่านั้นคือเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย หรือที่เรียกกันว่า administration นั่นแหละครับ ซึ่งถ้าโดนแบบนั้นจริงๆ กฎระบุไว้ชัดเลยนะครับ ว่าเราจะถูกปรับตกชั้น หรือไม่ก็โดนตัด9แต้มทันที ลองนึกภาพตามดูสิครับ ทีมที่ฟอร์มก็แย่อยู่แล้ว ถ้าโดนตัดแต้มอีก มีหวังได้เป็นทัวร์แชมเปี้ยนส์ชิพยาวๆ แน่นอนครับ ช่วงเวลานั้นบอร์ดบริหารชุดเก่านำโดยคุณมาร์ตินบรอตัน ต้องไปสู้กันยิบตาเลยครับ ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลสูงที่ลอนดอนเพื่อบังคับให้เจ้าของทีมยอมขายทีม มันเป็นสงครามกฎหมายที่บีบหัวใจแฟนบอลที่สุดเลยครับ ลุ้นกันตัวโก่ง จนสุดท้ายเหมือนฟ้ามีตาครับ เราได้กลุ่ม NESV หรือก็คือ FSG ในปัจจุบันนี่แหละครับ เข้ามาเทคโอเวอร์ได้ทันเวลาแบบเฉียดฉิว เรียกว่ารอดตายมาได้เหมือนปาฏิหาริย์เลยครับ แต่แผลที่ทิ้งไว้มันลึกจริง ๆ นะ พอกลุ่มเจ้าของใหม่เข้ามา ปู่รอยก็ต้องเก็บกระเป๋าตามระเบียบครับ แล้วความหวังครั้งใหม่ก็ถูกจุดขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยการกลับมาของคิงเคนนี่ เคนนี่ดาวกลิชตำนานที่ยังมีลมหายใจของพวกเรา การกลับมาของป๋าเคนนี้เนี่ยเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจเลยนะครับ แฟนบอลกลับมามีความสุข บรรยากาศในแอนฟิลด์กลับมาฮึกเหิมอีกครั้งหนึ่ง แต่นี่แหละครับคือความตลกร้ายของโลกฟุตบอล เพราะความจริงที่เจ็บปวดคือ ฤดูกาล 2011 ถึง 2012 กลายเป็นฤดูกาลที่สถิติบัดซบที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของสโมสรเลยครับ ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมล่ะครับ เพราะปีนั้นเราได้แชมป์ลีกคัพหรือคาร์ลิงคัพมาครอง ได้ถ้วยติดมือเป็นครั้งแรกใน 6 ปี แล้วยังทะลุเข้าชิง FA คัพด้วยนะ แต่พอกลับมาดูผลงานในลีก โอ้โห ผมต้องใช้คำว่าเละเทะเลยละครับ เราจบอันดับ 8 อันดับ 8 นะครับคุณผู้ฟัง แย่กว่ายุครอย ฮอดจ์สันด้วยซ้ำ แล้วที่น่าตกใจจนตาถลนเลยคือ เราทำแต้มได้แค่ 52 คะแนนตลอดทั้งฤดูกาล 52 คะแนนเนี่ย คือแต้มที่น้อยที่สุดที่ลิเวอร์พูลเคยทำได้ตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ จบฤดูกาลตามหลังแชมป์อย่างแมนซิถึง 37 คะแนน 37 คะแนนนะครับ ห่างกันขนาดที่ว่าแต่อีกครึ่งฤดูกาลยังตามไม่ทันเลยอะคิดดู แล้วทำไมมันถึงเละเทะขนาดนั้น คำตอบมันอยู่ที่การซื้อตัวนี่แหละครับ ยุคนั้นเรามีเงินจากการขายตอเรสได้ตั้ง 50 ล้านปอนด์นะ แต่เราเอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไรครับ เราเอาไปทุ่มซื้อแอนดี้แคโรล กองหน้าร่างยักษ์แอนดี้แคโรลเข้ามาด้วยค่าตัวสถิติสโมสร 35 ล้านปอนด์ ต้องบอกก่อนนะ ว่าในยุคที่ค่าตัวนักเตะยังไม่เพ้อขนาดนี้ 35 นี่มหาศาลมากนะครับ แต่ผลตอบแทนที่ได้คือความว่างเปล่าครับ แค่เราปรับตัวไม่ได้ เจ็บออดออดแอดแอดกลายเป็นดีลที่ล้มเหลวที่สุดดีลหนึ่งเลยละครับ แล้วที่พีคกว่านั้นคือสจวตดาวนิ่งครับ ปีกที่เราซื้อมาหวังจะให้เปิดบอลแม่นๆ ให้แคเราหม่ง จบฤดูกาลนั้นด้วยสถิติที่ต้องตารึกไว้เลยนะครับพี่น้อง ลงเล่นในลีกไปเกือบครบทุกนัด แต่ยิง0ประตูและแอสซิสต์0ครั้ง เป็นปีกตัวหลักที่ไม่มีส่วนร่วมกับประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว บ้าไปแล้วครับ นี่มันสะท้อนให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพของเกมรุกในยุคนั้นได้ชัดเจนที่สุดเลยล่ะครับ ทีมเราตอนนั้นเนี่ยเหมือนคนหลงทางครับ พยายามจะย้อนกลับไปเล่นบอลสไตล์อังกฤษโบราณ ซื้อนักเตะอังกฤษราคาแพงๆเข้ามา แต่คุณภาพมันไม่ได้อะมันเลยออกมาเป็นสภาพทีมที่เล่นบอลถ้วยเก่ง เพราะเน้นใจสู้แมตช์ต่อแมตช์ถ้าพอเล่นบอลลีกที่ต้องยืนระยะ กลับไม่มีความสม่ำเสมอชนะแค่ 6 นัดจาก 19 นัดสุดท้ายของฤดูกาล เล่นเหมือนทีมรอปิดเทอมไปวันๆเลยเลยครับ แต่ ถ้ามองย้อนกลับไปตอนนี้ ผมว่าช่วงเวลาปี 2010 ถึง 2012 เนี่ย มันคือบทเรียนราคาแพงที่โคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับ เพราะความล้มเหลวแบบถึงก้นบึ้งในวันนั้นแหละครับ ที่ทำให้กลุ่มเจ้าของทีม FSG เนี่ยเขาตาสว่างครับ เขาเรียนรู้ครับว่าวิธีการบริหารแบบเดิมๆ การทุ่มซื้อนักเตะตามกระแส หรือการพึ่งพาแค่บารมีตำนานสโมสร มันไม่เพียงพอแล้วสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่ มันทำให้เขาต้องรื้อระบบใหม่ทั้งหมด หันมาใช้ Data Analysis ในการเฟ้นหานักเตะ เลิกซื้อของแพงที่ใช้งานไม่ได้ มาซื้อของดีที่คนมองข้าม มันนำมาสู่การจ้างเบรนดัน โรเจอร์สเพื่อวางระบบบอลเท้าสู่เท้า และท้ายที่สุดมันปูทางให้เราได้เจอกับเยอร์เกนคล็อปคนที่พาเราบินสูงจนลืมไปเลยว่าเราเคยจมอยู่ก้นเหวมาก่อนก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ครั้งหน้าที่คุณเห็นลิเวอร์พูลเล่นไม่ดี หรือหงุดหงิดเวลาทีมเสมอ ลองนึกย้อนกลับไปถึงวันที่เราต้องลุ้นว่าทีมจะล้มละลายไหม วันที่เราแพ้นอร์ทแฮมป์ตันทาวน์แค่แอนฟิลด์หรือวันที่เราจบอันดับ 8 มีแค่ 52 คะแนนดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในมือทุกวันนี้ มันล้ำค่าแค่ไหนครับ ประวัติศาสตร์ช่วงนั้นมันขมขื่นครับยอมรับเลย แต่มันคือยาขมที่รักษาโรคร้าย แล้วทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาแข็งแรงได้อย่างทุกวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นจำมันไว้ อย่าลืมมัน แล้วภูมิใจด้วยนะครับที่พวกเราผ่านมันมาได้ นี่แหละครับ รสชาติของฟุตบอล ชีวิตจริงมันต้องมีดราม่าแบบนี้แหละ ตอนจบมันถึงจะสวยงาม จริงไหมครับเพื่อนๆ